สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุบูสุคนนะครับเนาะมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมายำนะครับนะ ยำไอ้เฮิรนฮอทดอกนะครับฮอทดอกยักษ์นะครับฮอทดอกไงนะครับเนาะเนี่ยเป็นถาดเป็นกระมังไปเลยเด้อเอาแซ่บๆเลยเด้อพี่น้องเลยนะครับเนาะมื้อนี้ เมนูวันหยุดของเขานะครับมื้อนี้แซ่บๆนี่มีมาม่าพร้อมเลยนะครับเนาะ นี่ ลวกแบบนุ่มๆเหนียวๆไปเลยนะครับนะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดยังไง เห็ดโคนหน่อยเนาะ เห็ดหอมนะครับนะ เห็ดหอมเห็ดโคนหน่อยนะครับนะ แซ่บๆเลยเด้อเอาน้ำยำเขามี3ขวดนะครับสั่งเอานะครับนะ อยู่ในโรงงานนะครับนะเพิ่นออกมาขายให้นะครับนะ น้ำยำเจ๊บุ๋มนะครับนะแซ่บๆนะครับ แซ่บๆเลยนะครับนะ ซิมเบิ้งมันแซ่บส่ำใดนะครับนะ บอกว่าแซ่บคือแซ่บนะครับนะสุดยอดนะครับนะ เอานี่นะครับนะ ยอดเลยเทลงไปนะครับเพราะว่าน้ำยำมันจัดมาง่ายๆอยู่แล้วนะครับนะ ยอดเลยพี่น้องเลย หลายครับนะกินเบิดบ่ <laughs> เห็ดนะครับ ยำดอกใส่เห็ดนะครับนะ เอาเลยเด้อ ขวดแรก เขย่าก่อนเทกันนะ สุดยอดว่ะ กินบ่เบิดก็ จะว่าจังไดล่ะเด้อนี่แซ่บของแซ่บอ่ะ ซิมเบิ่งอีกหน่อยก่อนนะครับกิมซิมเบิ่งก่อนว่ามันต้องเพิ่มหยังอีกบ่นะครับนะ ปลาทู บ่ต้องเพิ่มเลยครับ โอ้แซ่บอีหลีว่ะ เอาคนเลย ให้เปิดเลย2ขวด3ขวดนะครับเนาะพอดีเลยนะครับ ผู้ใดเห็ดขายแบบพอดีเลยนะครับขอมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอา ละครับเนาะโคเล่เบิ่ง ยอดว่ะ ที่เด็ดเลย กระมังอุ้ย เด็กอ่ะมือ ไม่เห็น มาม่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลย ค่อยกินแป๊บน้ำกันรวด มันบอกว่าแซ่บป่วยเสร็จละ ใบตังอูครับบ่ใส่ก็ได้เด้มันแซ่บแล้วไหม บ่ต้องอหย่างมากมายแล้วไหม นี่เทลงไป ต้องหลายเลยนะครับ กินน้ำกันเด้อแซ่บๆเลยขอให้กินน้ำกันพี่ๆน้องๆทุกบูทุกคนนะครับเนาะ เมนูวันหยุดเฮานะครับเนาะ เท่าสองเท่านั่งเฝ้าปืนกลเนี่ยพี่น้อง กินแซ่บๆรสเอาจักหน่อยนะครับนะ เนี่ยจับถ้วยจับจานรส ฮอต จัมโบ้จัมโบ้ จัดจัด ได ได ยอดวะ คักวะ มาพี่น้องมาเดี๋ยวแซ่บๆเลยเด้อขอโทษพี่ขอโทษน้องด้วยนะครับเนาะที่กินอ่างหนาพี่น้องนะครับเนาะ หิวผู้ใดหิวก็เข้ามานะครับเนาะเรียนเข้ามาโหลดนะครับนะ แซ่บๆเลยนะครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับช่วงเช้าๆนะครับนะ มันหมักแต่มาม่านี่แหล้ว สุดยอดครับน้ำยำอ่ะ ใช้กับเห็ดนี่แบบเข้ากันครับ เหมาะกับการกินเล่นนะครับยำพวกต่ำ สลัดนะครับ นี่สลัดผักสลัดย่างเดียวผักแก้ม หมุนใส่หมุนใส่หลุดแล้ว ขออนุญาตสดน้ำ ห่อกินเลย โอ้สุดยอดว่ะ บ่ได้น้ำยำรสเด็ดแบบนี้หรอบ่แซ่บหรอก ฮอทดอกไงครับ ว่าหมดข่อยกินเบิดบ่ เบิดจะเหลือหยังมันแซ่บ คันซื้อของผู้ลางคนแบบตามร้านตามหยังนะครับ เขาเฮ็ดเปรี้ยวไปเลยเปรี้ยวปี๊ดไปเลยนะครับแบบน้ำจิ้มสามรสนะครับแต่นี่บ่เปรี้ยวนะครับแบบมัน มักรสนี่นะก็ง่ายนะ มันออกเปรี้ยวหวานยังไงหวานกับหวานบ่แห้งนะครับ ชาติกลมกล่อม น้ำยำอร่อยดี กลมกล่อมมากเลย ฮอทดอกแง่ เนี่ยฝีมือแซ่บปะ เฮ้ยมันฝีมือดอกฝีมือน้ำยำ <laughs> ผักพวกนี้ก็วิธีไปทันล่างอย่างดีนะครับ พวกเห็ดพวกหยัง โชว์พี่โชว์น้องเบิ่งเถอะ ใช้กระหล่ำก็ได้เลยครับแบบหั่นกระหล่ำแล้วลวก ละลายปะ ยุบลงแน่ละ <coughs> โยกไปเตะบอลอีกนะครับนะเล็กน้อยเนี่ย ฮะคำสั่งนะครับคำเนี่ย สุดยอดนะครับ เอานะครับแซ่บไปเลยสุดยอดเจ๋ว